สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับที่มันจะได้แบบเริ่มต้นให้ตัวคุณเองเนี่ยได้พักผ่อนจากเรื่องของปัญหาบ้างสักทีนะครับคุณเองจะมีเวลาที่จะมาใส่ใจกับเรื่องของความรักคนใกล้ชิดอะไรต่างๆมากขึ้นคุณอาจจะรู้สึกกับการที่อยากจะทำอะไรร่วมกับคนอื่นให้มีคนมาร่วมอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องพยายามเริ่มต้นกับการที่จะออกเดินทางสื่อสารติดต่อเจรจาอะไรต่างๆที่มันมีกิจกรรมเรื่องต่างๆเหล่านี้เยอะมากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของลูกหลานบริวารก็ยังเป็นเดือนที่เรื่องนี้ยังดูมีความกังวลมีความน่าห่วงกับเรื่องนี้อยู่นะครับแต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่การเงินยังสามารถจัดการหาเงินหาทองอะไรต่างๆได้ดีนะมีโอกาสกับการมีจังหวะกับการลุ้นเงินก้อนใหญ่การเจรจาขายติดต่ออะไรใหญ่ๆได้ด้วยนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็มีเรื่องให้ต้องเครียดเหมือนกับหาได้มาแล้วต้องใช้ไปกับการจัดการปัญหาหนี้สินหรือบางทีใช้ไปกับการแก้ปัญหาการซ่อมแซมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีเรื่องให้เครียดกับเรื่องการเงินในช่วงครึ่งหลังเหมือนกันส่วนในเรื่องของการงานนะครับในมุมที่ดีก็คือมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นงานที่มันผ่านคนอื่นมาแล้วนะครับก็ถือว่ามันมีโอกาสกับการได้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่การงานอาจจะเจอปัญหาเจอการแก้ไขเจอการสะดุดอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักถือว่าเป็นเดือนที่ในมุมที่ดีนะไอ้คำพูดคำจาที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นเหตุขัดแย้งกันที่คุณจะได้รับจากคู่ของคุณมันก็ลดลงไปแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยคู่ของคุณก็ยังอาจจะดูหงุดหงิดนะครับหรือเขาเองอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับและอาจจะให้เขาต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุอะไรที่เกี่ยวกับรถลาด้วยเหมือนกันนะครับส่วนตัวคุณเองเนี่ยก็จะย้ายดาวตัวเองย้ายไปอยู่ในเรื่องของคู่เพราะฉะนั้นคุณจะค่อนข้างให้ความสำคัญใส่ใจดูแล take care เอาใจใส่คู่ได้อย่างดีเข้าอกเข้าใจกับคู่ได้อย่างดีส่วนคนโสดเนี่ยมันก็มีแนวโน้มจากการที่คุณเองเนี่ยเหมือนกับให้ความสำคัญกับเรื่องของคู่คุณอาจจะรู้สึกแบบอยากมีคู่แล้วนะครับฤดูกาลแห่งการแบบฤดูรักแล้วคุณรู้สึกแบบเหงาอยากมีคู่อยากมีใครสักคนอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยลักษณะของคนที่เข้ามาสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้มีความเด่นชัดหรือมั่นคงอะไรมากนักในเรื่องของโชคลาภก็ยังเป็นเดือนที่มันยังมีแนวโน้มที่เกิดความสำเร็จเกิดลาภผลที่ไปเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาการเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาอะไรอยู่นะครับแต่ว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยบางทีถ้าคาดหวังอะไรที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเงินเนี่ยการจะได้อะไรมาก็อาจจะดูมีสภาวะให้เครียดกับโชคลาภที่ไปเกี่ยวกับด้านตัวเงินเหมือนกันส่วนถ้าไปเกี่ยวกับด้านของการเสี่ยงโชคยังไงคุณก็ควรจะต้องเสี่ยงโชคติดกับเรื่องของเลขบ้านเลขรถไว้ด้วยเหมือนกัน รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันว่าเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยชาวลัคนาธนูจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะนี้เป็นการทำนายแบบรวม ไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลนะครับมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งก่อนวันที่ สิบสามเนี่ยดาวตัวตนของคุณยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริก็คือเรื่องของปัญหาการแข่งขันการสอบการแก้ไขอุปสรรคอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ยังต้องไปจัดการปัญหายังต้องเจอสภาวะการแข่งขันยังต้องเจอการทดสอบอะไรต่างๆให้ยังรู้สึกเหนื่อยอยู่นะครับอย่างที่บอกพฤหัสอยู่ตรงนี้มันเป็นการบังคับต้องใช้ปัญญาเพื่อแก้ปัญหาประกอบกับดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เขาสลับบ้านกันอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาโดยเฉพาะถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องเรื่องอสังหาเรื่องการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูเข้มข้นนะครับมันเหมือนกับถ้าคุณเจอการสอบคุณก็พยายามแบบจัดการที่เกี่ยวกับเรื่องการสอบซึ่งข้อดีก็คือคุณก็จะสามารถมีเกณฑ์กับการสอบชนะสอบผ่านอะไรต่างๆได้ดีการจัดการเรื่องปัญหาอะไรต่างๆก็ยังทำได้ดีนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวพฤหัสที่เป็นดาวใหญ่ดวงหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการโคจรย้ายในวันที่ สิบสาม เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสที่เป็นดาวตัวคุณที่เป็นดาวเรื่องบ้านเรื่องการเรียนการศึกษาอสังหาดาวเขาก็จะย้ายออกจากคำว่าอริเพราะฉะนั้นข้อดีก็คือ มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ย เบากับเรื่องปัญหาลงไปบ้างนะครับมันเหมือนกับได้พักจากการที่จะต้องขลุกอยู่กับการแก้ไขเจอปัญหาเจอการแข่งขันเพราะฉะนั้นพอออกจากเรื่องปัญหามามันก็จะดูเบาขึ้นสำหรับคุณถึงแม้ว่าดาวพฤหัสไปอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประบางทีมันมีเรื่องที่จะต้องไปจัดการอะไรให้คนอื่นทำอะไรแทนคนอื่นทำอะไรในหน้าที่คนอื่นไปทำอะไรร่วมกับคนอื่นเพราะดาวไปอยู่ในคำว่าปัตตนิแต่ดาวเนี่ยมันได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ซึ่งก็ถือว่าคุณก็ยังมีความสมบูรณ์ดาวยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชคุณก็ยังมีกำลังโดดเด่นกับการที่จะทำอะไรต่างๆนะครับแค่มันก็ยังเป็นช่วงที่คุณก็ยังค่อนข้างแคร์ใส่ใจคนอื่นคนที่มาร่วมนะครับความรักคู่ของคุณก็ยังใส่ใจกับเรื่องนั้นมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับคราวนี้ดาวต่างๆที่จะมีการย้ายนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยวันที่หนึ่งเนี่ยดาวพุธเขาก็จะมีการย้ายไปนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นเรื่องความรักการมีส่วนร่วมคู่นะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานข้อดีก็คือดาวเนี่ยหายอ่อนกำลังคือดาวพุธอยู่ตรงนี้เนี่ยมันได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งนิดเนาะแต่ว่ามันก็ยังได้อุดมเกณฑ์นะเพราะฉะนั้นการที่มันเป็นประเป็นนิดบางทีมันเป็นงานที่จะต้องผ่านคนอื่นต้องไปทำอะไรร่วมกับคนอื่นและข้อที่ไม่ค่อยดีก็คือดาวพุธมันเจอกับดาวราหูบางที สังคมมันก็จะเจอคำพูดคำจาอะไรจากการร่วมแรงต่างที่มันแบบเออเป็น toxic นะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธไม่เจอกับดาวราหูก็จะอยู่ในสภาวะที่ดีไม่ต้องเจอคำพูดคำจาอะไรที่มันดูแบบเป็น toxic จากสังคมรอบข้างการที่คุณไปร่วมแรงต่างนะครับประกอบกับพอวันที่ ห้านะครับดาวราหูย้าย ซึ่งดาวราหูย้ายเนี่ยคลิปดาวราหูย้ายผมทำแยกไว้ต่างหากเลยนะครับเพื่อมันจะไม่ได้ยาวมากนักคราวนี้ดาวราหูเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะที่แปลว่าการเจรจาการสื่อสารการเดินทางแน่นอนพอดาวไปอยู่ในบ้านตัวเองดาวเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีหรือเรียกกันสั้นๆว่าเกษตรเนี่ยนะครับดาวมันจะมีความแข็งแรงมั่นคงเพราะมันไปอยู่ในบ้านตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องของการเดินทางมันเป็นช่วงที่คุณเองอาจจะแบบไม่สามารถแบบเก็บเนื้อเก็บตัวได้แล้วคุณจำเป็นจะต้องเอ่อเข้าสังคมออกสื่อเจรจาติดต่อสื่อสารขายอะไรต่างๆมากขึ้นเพราะดาวมันมีอิทธิพลกับความแข็งแรงด้านนั้นมันก็เลยจะทำให้เกิดกับเรื่องด้านนั้นมากขึ้นและข้อดีก็คือคุณจะสื่อสารเจรจาขายอะไรติดต่อได้ดีซึ่งในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีช่วงสั้นๆที่ดาวราหูย้ายไปและสัมพันธ์กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นเรื่องการเงินของคุณและเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนะมันก็จะส่งผลให้มีโอกาสกับการเจรจาอะไรนะครับที่เป็นเหตุให้ได้เงินได้ทองได้ดีคู่มิตรคู่นี้เป็นคู่ยิ่งใหญ่มันมีโอกาสกับการเจรจาอะไรใหญ่ๆที่มันจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันอันนั้นเดี๋ยวไปลงรายละเอียดในเรื่องการเงินนะครับส่วนพอวันที่ สิบสาม ดาวพฤหัสก็ย้ายอย่างที่บอกนะครับมันทำให้ดาวตัวคุณเนี่ยออกจากเรื่องของปัญหาเข้ามามันเหมือนกับได้พักกับการแก้ปัญหาอะไรต่างๆลงบ้างด้วยนะครับส่วนพอวันที่ สิบห้า ดาวอาทิตย์อ่ะกรณีดาวพฤหัสย้ายเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปต่างหากเสาร์ย้ายเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ต่างหากแล้วกันนะครับวันที่ สิบห้า ดาวอาทิตย์ย้ายมาดาวอาทิตย์เนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะผู้หลักผู้ใหญ่การช่วยเหลือการสนับสนุนก่อนหน้านั้นเนี่ยดาวเขาได้ตำแหน่งมหาอุดเลยนะครับก่อนวันที่ สิบห้าเนี่ยอยู่ในคำว่าปุตตะเพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบว่ามีโอกาสที่ถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการที่ได้รับการสนับสนุนผลักดันอะไรให้ได้โปรเจกต์อะไรใหม่ๆได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ดีกว่านะครับในช่วงก่อนวันที่ สิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องติดต่อผู้ใหญ่คุยผู้ใหญ่อะไรเนี่ยก็ทำซะก่อน สิบห้า เพราะว่าพอ สิบห้า ไปแล้วเนี่ยดาวผู้ใหญ่เองเนี่ยจริงๆยังเด่นนะยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเพียงแต่ว่าพอมันไปอยู่ในคำว่าอริมันเหมือนกับว่าผู้ใหญ่เองอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเหมือนกันหรือบางทีเนี่ยถ้าจะช่วยเหลืออะไรเนี่ยเขาก็อาจจะต้องมีแบบเงื่อนไขมีข้อแม้ที่มันเป็นอะไรแลกเปลี่ยนด้วยนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวพอวันที่ สิบเจ็ด ดาวพุธย้ายมา นะครับดาวพุธย้ายมาเนี่ยดาวพุธเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องคู่นะครับดาวเนี่ยไม่ได้อ่อนกำลังนะย้ายไปอยู่ตรงนี้เพียงแต่ว่าไปอยู่ในคำว่าอริมันก็อาจจะมีเรื่องของงานอะไรที่มันมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นอีกจังหวะหนึ่งนะครับสิ่งที่จะต้องระวังก็คือการทำอะไรที่มันต้องไปเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเวลาดาวคู่เอกสารตกช่องเสียตกอริมรณะวินาศเนี่ยระวังความผิดพลาดที่ไปเกิดกับเรื่องของเอกสารนะครับส่วน วันที่สิบเจ็ดที่ดาวเสาร์เขาจะมีการย้ายนะครับไอ้ช่วงนี้แหละที่ดาวเสาร์เขาย้ายมาเนี่ยจริงๆดาวเสาร์มาอยู่ตรงนี้ยังได้อุดมเกณฑ์นะถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องการเงินที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องอสังหาไปสัมพันธ์กับช่องทางธุรกิจที่ไปเกี่ยวกับด้านสายการศึกษาสถานศึกษาอะไรต่างๆกับเรื่องครอบครัวเรื่องด้านอสังหาที่ดินรถบ้านอะไรเงี้ยยังส่งผลดีกับเรื่องนั้นเพียงแต่ว่าในเดือนพฤษภานี้เนี่ยดาวเสาร์ย้ายไปมันยังทันเจอกับดาวศุกร์นะครับซึ่งเขาเป็นคู่ศัตรูกันนะและดาวศุกร์เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริปัญหาอุปสรรคค่าใช้จ่ายค่าเช่าภาษีดอกเบี้ยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาดาวการเงินไปอยู่ตรงนี้แล้วต้องไปเจอกับดาวคู่ศัตรูกันมันก็มีเกณฑ์อ่ะถ้าเกิดแบบบางคนนะครับไปเจอกันในคำว่าพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอ่ะคุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินไปกับการจ่ายภาษีจ่ายค่าปรับอะไรต่างๆที่ไปเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถอันเนี้ยมันมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นหรือบางทีได้เงินอะไรมาเนี่ยมันก็มีเกณฑ์กับการจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องหนี้และบางทีพอจ่ายไปมันก็ดูเครียดดูทุกข์ใจสำหรับคุณก็มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นนะครับส่วนพอวันที่สิบ ยี่สิบสามดาวเกตก็ย้ายดาวเกตก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะนะครับก็มันอาจจะยิ่งไปกระตุ้นนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับของคุณเนี่ยดาวอังคารเนี่ยมันโคจรไปอยู่ในคำว่ามรณะซึ่งดาวอังคารตกมรณะเนี่ยมันเป็นพินทุบาทมันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องระวังการทำอะไรที่มันดูโลดโผนเผลอไผลด้วยเพราะว่าดาวอังคารคุณมาจากคำว่าปุตตะที่แปลว่าประมาททำอะไรแบบเด็กๆการเล่นอะไรแบบเด็กๆอะไรแบบนี้นะครับพอดาวเกตมากระตุ้นคำว่ามรณะก็ยิ่งต้องระวังมากขึ้นการทำอะไรที่มันเป็นเหตุจากความประมาทนะครับก่อให้เกิดความสูญเสียกับคุณนะครับหรือ อีกอันหนึ่งก็คือดาวอังคารที่มาจากคำว่าปุตตะที่เป็นเรื่องลูกหลานบริวารไปอยู่ในคำว่ามรณะก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบลูกต้องห่างลูกต้องไปทำอะไรในที่ไกลไปอยู่ในที่ไกลมันก็เป็นเหตุให้คุณดูมีความห่วงมีความกังวลซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ยังทำให้คุณดูมีความกังวลใจร้อนใจอยู่ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินคือดาวเสาร์นะครับดาวเนี่ยก่อนวันที่สิบเก้าเขายังอยู่ในคำว่าสหัชชะนะครับช่องทางการเงินยังต้องเรื่องของการขายขนส่งสื่อสารเจรจาติดต่อในหน้าเนี่ยครับก็ยังมีช่องทางที่เกี่ยวกับด้านการเงินด้านนั้นได้ดีเพราะว่าดาวเนี่ยเขายังได้อุดมเกณฑ์นะครับในเดือนนี้เนี่ย ก็จะมีช่วงที่ดาวมีการย้ายกันนะครับก็วันที่ห้าเนี่ยดาวราหูก็ย้ายมาเพราะฉะนั้นดาวราหูเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองซึ่งเป็นบ้านเขาเองมันทำให้ความสามารถกับการขายเจรจาอะไรต่างๆของคุณมันเกิดได้ดีนะครับเกิดได้ชัดเจนเกิดได้แน่นอนการจะต้องเดินทางติดต่อเจรจาขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยมันแข็งแรงกับเรื่องนั้นซึ่งไอ้ช่วงที่เขามาเจอกับดาวเสาร์ดาวการเงินของคุณเนี่ยอันนี้มันเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าเขาเป็นคู่มิตรกันนะครับแล้วเสาร์ก็อยู่ในบ้านของราหูที่เป็นบ้านเพื่อนอยู่แล้วเวลามันเจอกันก็ส่งเสริมกันมันทำให้จังหวะนี้เนี่ยมันมีโอกาสกับการเจรจาเสากับราหูเขาเรียกคู่มิตรคู่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมมันก็เลยส่งผลให้มีโอกาสกับการเจรจาอะไรที่มันเป็นเคสใหญ่ๆทำให้ได้เงินอะไรใหญ่ๆได้ดีก็มีโอกาสดีนะครับซึ่งนอกจากในช่วงเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงปลายปีเขาก็จะเจอกันอีกเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่ดีโดยเฉพาะในช่วงที่เขาเจอกันก็คือวันที่ห้าถึงวันที่สิบเก้านะครับส่วนพอวันที่สิบเก้าดาวเสาร์เขาก็จะย้ายไปแล้วอ่ะในช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นดาวการเงินย้ายไปอยู่ตรงนี้เนี่ยไปอยู่ในคำว่าพันธุช่องทางการเงินหรือแนวโน้มการเงินหลักๆเนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุซึ่งพันธุแปลเป็นครอบครัวญาติพี่น้องพันธุแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหานะครับพันธุที่ดินบ้านรถนะครับพันธุแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองในช่องทางที่มันไปเกี่ยวกับธุรกิจช่องทางการเงินนะครับบางทีช่องทางการเงินของคุณถ้ามันต้องไปเกี่ยวกับธุรกิจที่ไปเกี่ยวกับสายอสังหานะครับบริษัทอสังหาธุรกิจที่มันไปเกี่ยวกับสถาบันการศึกษาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะมีการเงินจากด้านนั้นเข้ามาได้ดีโดยเฉพาะที่ดาวเสาร์ไปอยู่ในช่วงนี้พักสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยดาวเสาร์ย้ายไปดาวการเงินไปอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยยังได้อุดมเกณฑ์มันก็เลยยังมีช่องทางการเงินเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดีเพียงแต่ว่าเดือนนี้ตอนที่เขาย้ายไปเนี่ยเขายังไปเจอกับดาวศุกร์ที่มันเป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นคู่ทุกข์ใจคู่เครียดนะครับซึ่งดาวศุกร์มาจากเรื่องของปัญหาหนี้สินอุปสรรคค่าใช้จ่ายภาษีค่าปรับอะไรแบบนี้มันก็มีเกณฑ์ที่แบบเออเสียเงินไปกับเรื่องภาษีเรื่องค่าปรับอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินอะไรแบบนี้ที่มันมีเกณฑ์จะจ่ายแล้วแบบจ่ายไปแล้วก็แบบรู้สึกทุกข์ใจอะไรประมาณแบบนี้นะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับด้านของการลงทุนนะในเดือนนี้เนี่ยดาวอังคารที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะยังอ่อนกำลังยังตกมรณะยังเป็นพินทุบาทอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่ดีกับเรื่องของด้านการลงทุนอะไรเพิ่มหรือการเทรดอะไรต่างๆในเดือนนี้ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้เนี่ย วันที่หนึ่งนะดาวการงานของคุณเนี่ยยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุซึ่งเป็นจุดที่อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งนิดจริงๆดาวมันมีความอ่อนนะแต่ข้อดีคือมันยังได้อุดมเกณฑ์มันก็เลยไม่ได้ด้อยมากนักเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นงานที่ยังต้องแบบผ่านคนอื่นมางานที่ต้องไปทำอะไรร่วมกับกลุ่มร่วมกับคนอื่นซึ่งข้อดีก็คือมันก็ทำให้คุณมีโอกาสกับการได้งานหรืองานก็มีโอกาสกับการสำเร็จได้แก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ดีเพราะดาวพุธเจอดาวศุกร์แต่ว่าข้อเสียก็คือดาวพุธมันก็ต้องเจอดาวราหูบางทีบรรยากาศเพื่อนร่วมงานที่ร่วมกันมันก็จะเจอคำพูดคำจาข่าวข่าวหรือการพูดจาอะไรที่มันดูเป็น toxic ต่อกันก็อาจจะส่งผลเสียกับตัวของคุณเองซึ่งในช่วงก่อนวันที่สิบสามตัวคุณเองก็ยังอยู่ในคำว่าอริหงุดหงิดง่ายมันดูทำอะไรดูรู้สึกแบบดูขัดอกขัดใจไปซะหมดอะไรประมาณแบบนี้นะครับคราวนี้พอตั้งแต่วันที่หนึ่งตอนเย็นเลยดาวการงานก็ออกจากจุดนั้นมันทำให้เรื่องของสภาวะกับการทำงานมันก็ไม่ต้องเจออะไรที่มันเกี่ยวกับความขัดแย้งคำพูดคำจา toxic มากแล้วนะครับดาวการงานไปอยู่ในคำว่าปุตตะที่หมายถึงการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือแม้แต่เกี่ยวกับด้านของช่องทางเสริมนะครับซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะได้เกิดขึ้นนะครับประกอบกับการอยู่กับดาวอาทิตย์ที่เป็นคำว่าสุภะหมายถึงการส่งเสริมสนับสนุนอนุมัติอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติกับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเพียงแต่ว่าไอการที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆมันอาจจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะดาวอังคารเนี่ยมันยังไปอยู่ในคำว่ามรณะอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่มันจะมีโอกาสกับช่องทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะครับรูปแบบใหม่ๆอะไรที่มันอาจจะเข้ามาหรือได้เริ่มกับเรื่องการงานของคุณนะครับส่วนพอดาวราหูย้ายวันที่ห้าข้อดีมันทำให้ความสามารถกับการเจรจาติดต่ออะไรต่างๆการขายการสื่อการโพสต์อะไรคุณทำได้ดีนะครับคุณแบบเหมือนแบบโพสต์ไปสื่อไปอะไรต่างๆมันดูตรงเป้าได้ดีนะครับและข้อดีก็คือถ้าเรามองคำว่าสหัชชะเป็นเรื่องของเพื่อนเกี่ยวกับงานก็หมายถึงเพื่อนร่วมงานก็จะมีแบบศักยภาพของเพื่อนร่วมงานก็จะอยู่ในจุดที่ดีด้วยนะครับส่วนพอสิบสามดาวพฤหัสย้ายตัวคุณเองก็ไม่ต้องจมปลักอยู่กับเรื่องของการแก้ไขปัญหาความหงุดหงิดที่เกิดกับตัวมันก็ ลดลงไปแล้วนะครับพอสิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายอ่ะพอดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยอันเนี้ยบางทีอะไรที่มันจะต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่มันอาจจะดูยากขึ้นหน่อยเพราะดาวเนี่ยมันเด่นก็จริงแต่มันไปอยู่ในคำว่าอริอย่างที่บอกครับบางทีการถ้าจะให้ช่วยแก้ไขอะไรโดยเฉพาะยิ่งหลังวันที่สิบเก้าเนี่ยที่ดาวเสาร์เขาย้ายมาเนี่ยบางทีการที่คนจะช่วยเหลือคุณแก้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยแต่เรื่องของปัญหาเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องมีเรื่องของค่าน้ำร้อนน้ำชากับการที่เขาจะแบบยอมช่วยก็ได้นะอันนี้อาจจะ นอกจากเรื่องงานอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องอื่นที่ออกแนวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนพอสิบเจ็ดนะครับดาวพุธเนี่ยดาวการงานของคุณก็ย้ายไปอยู่ในคำว่าอริเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่งานมันอาจจะดูติดขัดมีอุปสรรคมีอะไรให้ต้องแก้ไขจัดการกับเรื่องของการงานซึ่งเรื่องหนึ่งที่คุณต้องระวังก็คือเรื่องของการผิดพลาดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆลักษณะแบบนี้นะครับ และบางทีเนี่ยไอ้ความผิดพลาดในจังหวะนี้เนี่ยนะครับกับเรื่องงานเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุให้คุณจะต้องเสียเงินแบบเหมือนกับใช้เงินกับการแก้ปัญหาในช่วงนี้ด้วยเพราะว่างานไปอยู่ในเรื่องของปัญหาและดาวศุกร์ดาวเรื่องปัญหาเนี่ยไปอยู่ในคำว่าพันธุยิ่งพอดาวเสาร์ย้ายมาวันที่สิบเก้ามันมีเหตุให้ต้องใช้เงินไปกับการแก้ปัญหา ส่วนเรื่องลูกน้องก็อาจจะยังเป็นเรื่องที่ดูน่าห่วงอยู่นะครับเพราะว่าศักยภาพลูกน้องอาจจะไม่ได้ดีมากนักเพราะดาวยังได้ตำแหน่งนิดแล้วก็เป็นพินทุบาทหรือบางทีก็อาจจะแบบป่วยลานะครับหาลูกน้องยากลูกน้องจะออกอะไรแบบนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่มีผลกระทบกับเรื่องงาน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพุธนะครับซึ่งโดยหลักๆเลยนะในเดือนนี้อ่ะถ้ามองเฉพาะดาวความรักของคุณก่อน วันที่หนึ่งเนี่ยยังอยู่ในจุดนี้นะครับซึ่งดาวเนี่ยได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งนิดและเจอกับดาวราหูที่เป็นคู่มีปากมีเสียงกันเพราะฉะนั้นบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณบางครั้งเขาก็ดูไม่เป็นตัวเองพูดจาอะไรอาจจะแบบคิดน้อยไปนิดนึงก็จะมีคำพูดอะไรที่มันเป็น toxic ใส่คุณอ่ะประมาณแบบนั้นส่วนคุณเองก็ยังอยู่ในจุดที่มันดูหงุดหงิดอารมณ์เสียได้ง่ายมันก็แบบอาจจะแบบเป็นทะเลาะกันเป็นปากเป็นเสียงมีปากมีเสียงกันก็ได้นะครับส่วนตั้งแต่วันที่หนึ่งตอนเย็นอ่ะข้อดีคือพอดาวคู่ของคุณออกจากจุดที่อ่อนกำลังไม่ได้เป็นประไม่ได้เป็นนิดเขาก็จะมีความเป็นตัวของเขาเองมากขึ้นนะครับในช่วงนี้เนี่ยช่วงวันที่หนึ่งนะครับตอนเย็นจนถึงวันที่สิบเจ็ดกลางคืนเนี่ยนั่นหมายความว่าคู่ของคุณก็จะมีส่วนกับการช่วยทำให้คุณดูแบบสดใสนะครับช่วยเรื่องความคิดไอเดียอะไรต่างๆนะครับกับคุณนะครับดูแบบเหมือนกับมีส่วนกับการสร้างบรรยากาศให้มันดูแบบสดใสสดชื่นได้ดีขึ้นนะครับประกอบกับเดี๋ยวพอวันที่สิบสามดาวพฤหัสดาวตัวคุณก็ไปอยู่ในเรื่องคู่เรื่องความรักคนมีคู่คุณก็จะไปใส่ใจให้ความสำคัญดูแลหันมาสนใจมีเวลาพักจากเรื่องของปัญหามาใส่ใจกับเรื่องความรักให้ความใส่ใจกับคนรักนะครับคนรอบข้างอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับหรือบางทีคุณก็จะค่อนข้าง take care เอาใจกับคู่มากขึ้นด้วยนะครับส่วน อันนี้คือองค์ประกอบโดยหลักจากการที่ดาวพฤหัสย้ายซึ่งก็จะอยู่ไปยาวๆนะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในช่วง หลังวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับสิบห้าดาวอาทิตย์ย้ายสิบเจ็ดดาวพุธย้ายซึ่งดาวพุธเป็นดาวความรักคนรักของคุณเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่ในคำว่าอริเพราะฉะนั้นตัวเขาเองเนี่ยก็จะอยู่ในจุดที่เขาแบบอาจจะดูหงุดหงิดง่ายขึ้นบ้างแล้วจากที่ก่อนหน้านั้นตัวคุณไปอยู่ในอริตอนนี้ตัวคู่ไปอยู่ในอริเขาเองอาจจะดูหงุดหงิดง่ายเขาเองอาจจะมีเกณฑ์ที่มีปัญหาอะไรซึ่งในมุมที่เราจะเตือนให้ระวังกันได้ก็คือคุณอาจจะเตือนคู่คุณให้ระมัดระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องรถลาหรือให้ระวังเขาเองมีปัญหาอะไรกับเรื่องการเงินกับญาติพี่น้องเขาเพราะว่าดาวคู่ไปอยู่ในคำว่าอริส่วนดาวศุกร์ที่เป็นคำว่าอริไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุนะครับและยิ่งเดี๋ยวพอสิบเก้าเนี่ยดาวเสาร์ย้ายมาสัมพันธ์เรื่องของปัญหาที่มันไปสัมพันธ์กับเรื่องการเงินอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือระวังอุบัติเหตุที่ไปเกี่ยวกับเรื่องรถลาเป็นเหตุให้เสียเงินเสียทองสำหรับเขาอันนี้ก็เตือนให้เขาระมัดระวังนะครับส่วนคนโสดเนี่ยในมุมที่ดีนะครับก็คือตัวคุณเองเนี่ยจะค่อนข้างให้ความใส่ใจสนใจกับเรื่องของความรักเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกตัวเองมากขึ้นนะครับและจริงๆก็เป็นจังหวะที่แคร์คนอื่นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยมองเรื่องกับการแบบเออถึงเวลากับการอยากมีคู่อยากมีใครสักคนเข้ามาเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นอารมณ์แบบนี้เยอะหน่อยเพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยองค์ประกอบของคนที่จะสัมพันธ์กับคุณก็คือดาวพุธเนี่ยในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยมันไปอยู่ในคำว่าปุตตะครับการเข้ามาบางทีมันอาจจะเป็นอะไรชั่วคราวหรือมันเป็นเรื่องของความสำเริงสำราญสนุกสนานซะอะไรประมาณแบบนั้นส่วนพอวันที่สิบเจ็ดไปแล้วเนี่ยมันก็ไปอยู่ในคำว่าอริมันก็อาจจะดูไม่ค่อยคลิกกันนะครับก็อาจจะรออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวศุกร์นะในเดือนนี้ดาวโชคลาภของคุณอยู่กับที่เลยนะนะครับยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุดาวเนี่ยยังมีกำลังโดดเด่นได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดเพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีเกณฑ์กับการจะมีโชคลาภอะไรที่จะได้มาเนี่ยมันก็มีเกณฑ์กับการเป็นโชคลาภอะไรใหญ่ๆนะแล้วก็อาจจะชัดเจนหรือมุ่งเน้นไปหน่อยว่าโชคลาภที่ได้เนี่ยมันไปเกี่ยวกับคำว่าพันธุมันอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษานะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่ยังสอบอยู่ในช่วงต้นๆเดือนเนี่ยที่ดาวตัวคุณยังต้องไปอยู่กับคำว่าอริการสอบการทดสอบอะไรต่างๆและดาวเนี่ยมันมีกำลังเด่นที่ไปเกี่ยวกับคำว่าพันธุเพราะฉะนั้นการสอบที่ไปเกี่ยวกับการศึกษาอะไรต่างๆก็สามารถทำได้ดีนะครับหรือบางคนที่ทำอะไรนะครับคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านอสังหาเนี่ยซึ่งถึงแม้ว่าดาวพฤหัสที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาเนี่ยยังไปอยู่ในคำว่าอริมันอาจจะต้องมีการปรับแก้นะครับแก้ไขอะไรต่างๆไม่ได้ง่ายได้มากนักซึ่งเดี๋ยวพอวันที่สิบสามที่ดาวพฤหัสย้ายไปเนี่ยมันทำให้อะไรที่แนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องอสังหาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสกับการได้นะครับหรือสำเร็จได้รับเข้ามาอะไรต่างๆได้ดีขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีกับเรื่องของความสำเร็จที่มันไปเกี่ยวกับด้านการศึกษาอสังหา นะครับหรือเรื่องที่ไปเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องอะไรที่มันทำให้ไม่ค่อยขัดกันและก็มีโอกาสกับการมาร่วมมาอะไรต่างๆกันได้ดีขึ้นด้วยนะครับส่วนการย้ายของดาวต่างๆนะครับเดี๋ยวพอสิบเก้าเนี่ยดาวเสาร์ก็จะย้ายมาสัมพันธ์กับดาวโชคลาภของคุณซึ่งดาวเสาร์กับดาวโชคลาภคุณดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกันนะมันไม่ถูกกันเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับคุณมีเกณฑ์กับการจะมีโชคลาภอะไรที่นำพามาจากเรื่องของญาติพี่น้องเพียงแต่ว่าถ้ามันพอมันต้องไปเกี่ยวกับด้านของการเงินเนี่ยหลังวันที่สิบเก้าไปเนี่ยมันอาจจะดูยากหน่อยมันอาจจะดูแบบเป็นอะไรที่ได้จากเรื่องคืออาจจะนำพาความสำเร็จลาภผลช่องทางหรือการส่งเสริมให้ได้อะไรต่างๆมาเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นเรื่องการเงินกันปุ๊บเนี่ยมันอาจจะดูได้จากเรื่องตัวเงินยากขึ้นนะเพราะดาวเสาร์นั่นเป็นเรื่องการเงินโดยตรงหรือสำหรับบางคนนะครับก็แน่นอนมันอาจจะมีเกณฑ์กับการต้องจ่ายเงินไปเพราะว่าคุณมีเกณฑ์กับการจะซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับอสังหาก็ได้เพราะมันมีเกณฑ์กับการจะได้เข้ามาแต่จะต้องเสียเงินไปกับเรื่องนั้นบางคนก็ มีข้อดีกับการได้เรียนต่อเรื่องการเรียนอะไรต่างๆก็มีจังหวะกับการจะต้องจ่ายเงินไปกับเรื่องนั้นก็เป็นเหตุลักษณะแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดลาภผลเกิดความสำเร็จแค่มันอาจจะต้องใช้เงินไปด้วยเหมือนกันกับเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับด้านของการเสี่ยงโชคแน่นอนครับยังไงเวลาดาวโชคลาภไปได้มหาอุดในคำว่าพันธุเนี่ยยังไงคุณก็ควรจะต้องเสี่ยงโชคกับเรื่องของตัวเลขบ้านเลขรถติดไว้ด้วยเหมือนกันและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ